หลายๆคนถามกันเข้ามานะครับว่า Wizard PVP โหดหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดเซตของสวมใส่แล้วก็ status skill ในการ PVP แนะนำเบื้องต้นสำหรับใครที่เล่น Wizard กันครับ เดี๋ยวมาดูกันสวัสดีครับวันนี้กับผมซิก้านะครับ มาเดี๋ยววันนี้นะครับมาดูของสวมใส่แล้วก็เซต skill เซต stat ต่างๆนะครับในการ PVP ครับผม เริ่มต้นที่ status ก่อนเลยแล้วกันนะครับ status ในการ PVP เนี่ยจะแตกต่างจาก status เวลนะซึ่งเราทำได้เป็น preset นะครับกดตรงบริเวณขวาบนนี้เนาะแล้วมันจะมีให้ซื้อเพิ่มได้นะครับว่าเราจะเซต stat แบบไหนไว้ ผมก็จะมีแบบว่าเน้นเก็บเวลแล้วก็เน้น PVP นะครับทั้งอีก 2 แบบเลย ซึ่งกรณี PVP ผมจะอัพแบบนี้ครับ ผมจะอัพ DEX นำ INT นะครับ เพราะว่าเราต้องการร่ายเร็วๆ เพื่อให้เวทมันออกไวๆนะครับ จะได้มีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเวทแรงแต่เวทเรายิงไม่ออกไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอัพ DEX นำ INT ไว้ประมาณแบบนี้นะครับ และที่สำคัญเลยคือต้องแบ่งไปลง VIT อย่างน้อย 50 นะครับ เพราะว่าใน PVP Guild War เนี่ยเราโดน damage มากกว่าทำ damage นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีค่า VIT ไว้เนี่ยมันจะทำให้เราตายยากขึ้น แล้ว Wizard เนี่ยมี skill เอาตัวรอดเนี่ยหลาย skill ด้วยนะครับ มี VIT ไว้หน่อยรับรองว่าตายยากขึ้นแน่นอน ผมก็จะอัพ VIT กับ DEX เนี่ยเท่าๆกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทิ้ง INT ไว้ 30 ในตอนนี้ที่ผมเลเวลประมาณ 60 นะครับ ต่อมานะครับเป็นเซต skill นะครับผมคลาสแรกนะครับผมสิ่งที่ต้องมีเลยนะครับสำหรับการผ่านไปคลาส2ก็จะเป็น Firewall 3 Frost Dice 3 แล้วก็ Thunderstorm 3 นะครับที่เหลือคุณจะลงอะไรก็ได้นะ point เหลือจะไปลงอะไรเพิ่ม แล้วแต่เลยครับผมหรือใครแบบอยากจะลงโบสักธาตุหนึ่งเป็นเลเวล10 ไว้เพื่อที่จะเอาไว้ทำ damage เดียวๆ ก็ได้เช่นกันครับผม key หลักสำคัญก็คือคลาส2ตรงนี้นะครับ ในการ PVP นะครับหรือว่า Guild War ก็ตามนะครับวิจะต้องมี Sight เอาไว้มองอาชีพที่ซ่อนตัวได้นะอันนี้สำคัญเลย แล้วก็ Safety Ward เนี่ย10 เลยนะครับ อันนี้คือ key หลักสำคัญเลยเอาไว้ป้องกัน damage กายภาพได้ และใช้ Blue Gemstone ด้วยนะ อย่าลืมซื้อ Blue Gemstone ติดตัวไว้ด้วยนะครับ อันนี้มีประโยชน์และเอาตัวรอดได้ดีมากๆครับ อีกหนึ่ง skill นะครับที่ได้ใช้มากๆเลยก็คือ Storm Gust ครับ แต่เอาแค่เลเวล1พอ เพราะว่า Storm Gust เนี่ยยิ่งเลเวลสูงยิ่งร่ายนาน แล้วมันจะลดเปอร์เซ็นต์การติดแข็งลงนะครับ ถ้าเราใช้แค่เลเวล1เนี่ยโอกาสติด Frost เนี่ยถึง 54%เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราอัพไปเลเวลต่อไปเห็นไหมครับมันจะเหลือแค่ 49%แล้ว หรือใครคิดว่าจะอัพไปสัก 2-3 เลเวล ถ้าเกิดว่าลดร่ายคุณกำลังโอเคก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ อีกหนึ่ง skill ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือ Quagmire นะครับ รูปโคลนบ่อโคลนตรงนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่า เอ้ย Quagmire มันก็แค่ slow ไม่ใช่เหรอ จริงๆ แล้วมันลด AGI กับ DEX ลงไปอย่างละ 50 หน่วยด้วย แล้วก็ทำให้เดินช้าลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่โดน Quagmire ผมบอกเลยว่าหนืดแทบจะเดินไม่ออกแล้วก็ยิงช้าลงนะครับ โดยเฉพาะพวกนักธนูหรือว่าตัวตีประชิดที่ต้องใช้ DEX ในการตีให้โดนเนี่ย โอกาสในการตีโดนก็จะลดลงไปเยอะมาก และนี่เดี๋ยวถ้าไป combo กับตัวเฟืองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดในส่วนต่อไป skill เนี่ยจะเป็น skill ที่น่ากลัวแล้วก็ไล่ออกเร็วมากๆครับ วางได้ 3 วง ส่วน point ที่เหลือใครจะเอาไปลงอะไรก็ได้นะครับ จะเอาไปลง Meteor เอาไว้ลง stun แก้ขัดบ้าง หรือว่าอาจจะไปลง Earth Spike เอาไว้ปั่นป่วนเร็วๆ ก็แล้วแต่เลยนะครับ และในการตั้ง skill auto นะครับผมก็จะตั้งแค่นี้นะครับ คือ Energy Code กับ Sight ให้เขาใช้ 2 skill เนี้ยไว้ตลอดเวลา Energy Code ทำให้ถึกขึ้น Sight ทำให้มองเห็นคนซ่อนตัว ส่วน skill เนี่ยเรากดมือเอาเนาะเวลาเราเห็นคนอยู่ตรงไหนก็ค่อยกดเอาจะเป็นอิสระมากกว่านะครับมากกว่าที่เราจะใช้ skill auto แล้วมันเดินไปยิง skill มั่วๆนะครับจบส่วนของ skill ไปนะครับ ต่อมาเป็นของสวมใส่เนาะ ของสวมใส่ก็ใช้เซตพื้นฐานดั้งเดิมจากที่เราใช้ตอนเก็บเวลวีที่เราทำคลิปไปได้เลยนะ แต่ว่าการ์ดบางช่องเนี่ยอาจจะเปลี่ยนให้มันเหมาะกับการ PVP มากขึ้น เช่น โล่ก็ใส่กบแดง อาวุธก็อาจจะเปลี่ยนไปใส่ Hydra ถ้าอยากจะทำ damage นะครับ หรือว่าในการ์ดส่วนเสื้อหรือส่วนอื่นๆเนี่ยจะใส่เพิ่ม VIT เพิ่มเลือดเพื่อความถึกก็ได้เช่นกัน มาถึงจุดนี้นะครับคุณจะต้องเลือกสายแล้วนะครับว่าคุณจะเล่นเป็น Wizard สายฆ่าคนหรือว่า Wizard สายปั่นป่วน ในกรณีที่ผมแนะนำนะครับก็คือว่าถ้าหากว่าคุณเป็นสายเติมน้อยงบประมาณไม่มาก ผมแนะนำให้เป็นสายปั่นป่วน เพราะว่า Wizard เนี่ยการทำของปั่นป่วนให้ถึกตายยากเนี่ยทำได้ในราคาที่ไม่สูง แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นสายฆ่าคนเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณแล้วก็ของที่สูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะวัดจากการที่คุณเซตการ์ดเซตของในตัวนี่แหละครับว่าคุณจะทำเป็นสายไหน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเป็นสายฆ่าคนนะครับของก็ใช้เหมือนของเก็บเวลเลยนะครับแค่เปลี่ยนการ์ดเป็นกึ่งมนุษย์หรือว่าขนาดกลาง ก็คือทำ damage เต็มสูบเหมือนของเวลทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกตรงสายถึกแล้วกันนะว่าเราจะต้องเล่นยังไง แล้วก็ใช้ของแบบไหนในการที่จะทำให้เราถึกแล้วก็ตายยากปั่นป่วนได้นั่นเองนะครับของสวมใส่ก็อย่างที่บอกไปเลยเนาะเน้นใส่ VIT ใส่ลด damage จากมนุษย์อะไรแบบนี้เนาะใส่ครบทั้งหมดแล้วนะครับปุ๊บคราวนี้มาดูเฟืองครับโดยเฟืองที่ผมจะแนะนำนะครับไม่จำเป็นต้องมีทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะ key หลักที่ผมจะแนะนำเลยนะครับว่าต้องมีนะครับผมก็คือเฟืองตัวนี้ครับ Deadly Swarm นะครับตัว Deadly Swarm นี่นะครับผมจะทำให้ Quake Mine ของเรานะครับมี damage 1.5% ของ Max HP เป้าหมายนะหมายถึงว่า 1 วินาทีเนี่ยมันจะลดเลือดศัตรูได้ 1.5% นะครับซึ่งนั่นเยอะมากๆเลยนะของเลือดเขานะครับถ้า Knight โดนก็คือโดนเยอะมากแต่ว่ามากสุดไม่เกิน 150% ของ Magic Damage เรามันทำให้ Quake Mine เนี่ยนอกจาก slow แล้วอ่ะมันยังทำ damage ได้อีกครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้ skill ปั่นป่วนของเราไม่เสียเปล่านะครับ อีกหนึ่ง skill ที่จะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่าแนะนำไว้แล้วกันนะครับก็คือ Fairy Hunting ตรงนี้จะทำให้ Scythe เนี่ยที่มันเป็นลูกแก้ววิ่งวนรอบตัวเราเนี่ยทำ damage ด้วย เมื่อเวลาอาชีพที่เขาซ่อนตัวเดินเข้ามาชนเนี่ยเขาก็จะโดน damage ตรงนี้แล้วเขาอาจจะตกใจแล้วก็เกิดการแบบว่าเอ้ยเดินหนีไปได้นะครับอันนี้เห็นผลใน PVP ค่อนข้างมาก และอีกเฟืองหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือ Prediction นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้Meteor ก็เป็น Meteor Prediction ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Storm Gust ก็เป็น Storm Prediction มันจะลด cooldown ของ skill นั้นๆนะครับทำให้ใช้ซ้ำได้เยอะขึ้นนั่นเอง ส่วนที่เหลือถ้าใครไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่เป็นเฟืองเพิ่ม VIT เฟืองเพิ่ม DEX ก็ได้นะครับถ้าช่องเหลือนะ แถมให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับส่วนการ์ดเนาะคือของส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องใส่ถึกป้องกันกึ่งมนุษย์อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าช่องอาวุธเนี่ยเราจะใส่อะไรดีนะ Wizard เนี่ยเวลาโปรยเวทหมู่เนี่ยนะครับการ์ดพวกติดสถานะมันมีผลด้วยนะ เช่นถ้าสมมติคุณใส่การ์ดมารีนาที่มีโอกาสติดแช่แข็ง 5%เนี่ยต่อให้คุณใช้ Meteor Storm นะครับแล้วศัตรูโดนก็จะมีโอกาสติดแช่แข็งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การแข็งของ Storm Gust ก็จะใส่ตัวมารีนาก็ได้ หรือว่าอยากให้ศัตรูติด Fear ก็อาจจะไปใช้การ์ด Requiem ก็ได้นะอันนี้อยู่ที่เราจะ mix ตัวสถานะผิดปกติออกมาเลย ทีนี้อีกหนึ่งการ์ดที่แนะนำเลยนะครับผมอันนี้ได้ข้อมูลมาจากตัวในกลุ่มกิลของผมเองนะครับในส่วนของอาวุธเนาะก็จะเป็นการ์ดไข่ดาวนะครับแมกโนเลียซึ่งราคาไม่แพงเลย แต่ว่าอาจจะต้องพยายามดึงกันสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเนี่ยจะทำให้ศัตรูมีโอกาสติด curse เนี่ย 5%นะครับซึ่งไอสถานะ curse เนี่ยมันจะทำให้เดิน slow แล้วที่เราบอกว่าวาง Quake Mine แล้วใส่ rune Deadly Swarm ใช่ไหมครับทำให้มันมี damage จาก Quake Mine Quake Mine เนี่ยก็ slow อยู่แล้ว และเมื่อมาติดสถานะ curse อีกก็คือจะโคตร slow เลยครับ สายที่โดนเข้าไปเนี่ยรับรองเลยว่าเจ็บแสบแน่นอน อัพขั้นไปถึงขั้น 3 เนี่ยมีโอกาสติด curse อีก 5%เพิ่มรวมเป็น 10%เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง combo ที่แสบใช้ได้สำหรับสายปั่นป่วน แล้วก็ในส่วนของขนนกนะครับจะ mix ออกมายังไงก็ได้นะ แต่ว่าพวกสายที่มันมีประโยชน์ต่อการ PVP นะครับก็คือเจ้าตัวสีขาวนี่นะครับไอ้พวกที่มันเขียนว่า PVP damage นะครับบางอันมันจะเขียนว่าเป็น PVE นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า PVP เนี่ยก็ต้องเน้นไปที่ตัว stat PVP เป็นหลักนะครับก็แล้วแต่เราจะ mix ออกมาเลยแต่ว่า combo ที่ดีที่สุดของขนนกเนี่ยก็คือม่วงหนึ่งที่เหลือเป็นสีทองนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะไป mix ตัวสีทองอะไรบ้างก็ลอง mix ออกมาดูแล้วกันนะครับผมแค่ให้มันอยู่ในรูปแบบของ 1 ม่วงแล้วก็ที่เหลือทอง สุดท้ายเลยนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับที่เอาไว้ลง PVP Guild War นะโดยสัตว์เลี้ยงที่เรียกได้ว่าต้องมีเลยนะครับในการ Guild War หรือ PVP นะครับก็คือเจ้าหมา Volcano ตัวนี้นะ Volcano Bulldog นะครับตัวนี้นะครับความสามารถของเขาเนี่ยเขาจะสร้างเกราะให้เจ้านายนะครับจะดูดซับ damage ได้เท่ากับ 20% ของ Max HP เจ้านาย หมายความว่าเลือดเรามี 10,000มันก็จะสร้างเกราะ 2,000 ขึ้นมาให้เรานะครับ เมื่อ damage ได้รับเนี่ยถึงครบ damage ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะระเบิด 1 ครั้งสร้าง damage ไฟเนี่ย 600%ต่อศัตรูรอบๆ แล้วก็ระหว่างที่ติดโล่เนี่ยจะกันสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้น 50%ด้วย บอกเลยว่าอันเนี้ยคือเป็นโล่ที่ดีมากๆนะครับ แล้วยิ่ง Wizard อย่างเราเนี่ยตายยากอยู่แล้วด้วยนะ ก็ใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกครับ ส่วนตัวอื่นนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับ แนะนำว่าใน PVP เนี่ยเราจะเน้นถึกเป็นหลักเนาะ ก็อาจจะเป็น Son of the Earth ที่แลกได้ในร้านค้านะครับ ก็เอาอันนี้มาก็ช่วยรับ damage ได้ระดับหนึ่ง หรือว่าใครอาจจะใช้ปลาหมึกที่เขาจะมีกลางพื้นให้เรานะครับทำให้เราได้ buff เพิ่มพลังโจมตีก็ได้เช่นกันนะ ส่วนตัวที่เหลือก็แล้วแต่คุณจะชอบเลยครับ อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำเลยเรื่องของความถึกก็คือน้องกามตัวนี้เนาะนะครับหมาน้ำแข็งนะครับก็จะทำให้เราได้รับ damage ลดลง 40% แล้วก็ฟื้นเลือด 20%ด้วย อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับในการที่จะ PVP Guild War คืออะไรที่ทำให้เราถึกขึ้นก็ได้หมดเลย แล้วแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะไหนๆก็นึกขึ้นมาได้แล้วนะครับกับ buff Imperium หรือ buff guild นะครับก็ถ้าเกิดใครไปสายฆ่านะครับก็จะมาเอาตัว buff Magic Damage ตรงนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาถึกก็มาเอา HP ตรงนี้นะครับก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นนิดนึงแบบนี้นะเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะแต่ถ้าเกิดใครแบบอยากจะ damage ก็อ่ะเอาเป็น MATK ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าอย่ากดเพลินนะครับมันใช้เหรียญเนี่ย200,000เลยนะซึ่งเยอะเลย แล้วก็อาหารนะครับผมอาหารเนี่ยถ้าเราเป็นสายถึกผมจะแนะนำให้กินเป็นตัวข้าวปั้นตัวนี้นะครับมันจะเพิ่ม Max HP ให้เราทำให้เราเลือดเยอะขึ้น แล้วก็ตัว ก้ามปูตัวนี้นะครับทำให้มีการเด้งเลือดเด้ง SP ก็ทำให้เราถึกขึ้นมาอีกเพราะเลือดมันเด้งสู้นะครับอาหารนะกดได้2อย่าง แต่ถ้าเป็นสายฆ่านะครับก็จะกินตัวนี้ก็ได้นะครับเพิ่ม M damage นะครับเพิ่มเวทของเรานะครับส่วน stat กินได้1อย่างนะครับถ้าอยากถึกก็กินวิทอยากไล่เร็วก็กิน Dex นะครับหรือว่าอยากจะยิงแรงขึ้นก็กิน Int อันนี้ลองไป manage กันดูแล้วกันว่าคุณจะกินอะไรนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวิสาย PVP นะครับวันนี้อาจจะเน้นไปที่วิสายถึกนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวสายถึกเนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่งบประมาณน้อยมากกว่า และถ้าเกิดว่าเป็นวิสายฆ่าเนี่ยก็แค่ทำของคล้ายๆเก็บเลเวลนั่นแหละนะครับแล้วก็ฆ่าคนให้ได้แค่นั้นเองก็เลยอาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนักนะยังไงถ้าใครมีอะไรเสริมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนคุณเล่นวิก็แชร์ให้เขาดูได้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดไกด์ดีๆแบบนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย